ทุกคนด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับไอ้ลุกเกอร์สุดหล่อนะครับ วันนี้ไอ้ลุกจะมาพามาฟาร์ม รอบเมืองประเทศ Angel City นะครับผม ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงองุ่นไปที่เรียบร้อยครับ ไปเริ่มเก็บกันเลย Let's go man โอเคครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มองุ่นเต็มตัวแล้วนะ ตอนนี้ เต็ม 60/60 แล้ว ต่อไปก็เป็นการฟาร์มทุเรียนต่อครับ Let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เก็บทุเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเริ่มฟาร์มกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ทำการเก็บทุเรียนเต็มตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว ไปงานต่อไปกันดีกว่า งานต่อไปที่จะไปก็คือเก็บสตรอเบอรี่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ <coughs> มาถึงที่เก็บสตรอเบอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มเก็บกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเก็บสตรอเบอรี่เต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไป ไปฟาร์มแตงโมกันดีกว่า แตงโมก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ เหมือนเดิมทำ GPS หาคำว่าเก็บแตงโม แล้วก็นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตอนนี้ก็ถึงที่เก็บแตงโมไปที่เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมฟาร์มให้ครบให้เต็มตัว60อัน ไปลุย ตอนนี้ผมก็ได้เก็บแตงโมเต็มตัวมาที่เรียบร้อย ต่อไปก็ฟาร์มมะพร้าว ไปลุยกันดีกว่า ฟาร์มมะพร้าว อยู่ใกล้ไปไม่ใกล้ครับ แต่ตอนนี้กลัวรถพังสุดตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย กลัวรถพังสุด ตอนนี้ก็ถึงที่เก็บมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนเดิมฟาร์มให้เต็มตัว 60 อัน let's go ตอนนี้ก็ฟาร์มมะพร้าวเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อย ไปลุยกันที่สับปะรดงานสุดท้ายแล้วทุกคน ไป let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงงานเก็บสับปะรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดิมเก็บเต็มตัว let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มครบทั้ง 6 อย่างแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการเอาไปขายที่ตลาดโลกนะครับ ขออนุญาตวาร์ปไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตลาดโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกันว่าของที่ฟาร์มมาทั้งหมดกี่บาท แต่ผมขออนุญาตฝากตังค์ก่อนนะครับ <coughs> ได้รู้ว่าจะได้กี่บาท โอเคฝากตังค์ไปที่เรียบร้อยไปดูกัน ฟาร์มรอบเมืองได้กี่บาท ก็ ฟาร์มรอบเมืองก็จะได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ ก็ได้ประมาณรอบละ 20,000 บวกๆแน่นอน 100% ครับ ก็บทสรุปนะครับ ฟาร์มรอบเมือง 1 รอบก็จะได้ประมาณ 20,000 อัพแน่นอน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย